วันนี้มาเดินตลาดปทุมธานีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะคะ ที่ร้านป้าหมูที่ตลาดปทุมธานีนะคะ ร้านป้าหมูจะอยู่ตรงประมาณโซนกลางนะคะ ตรงหน้าร้านทอง ตรงนี้นะคะ
ใส่ถุงใส่ถุงลูกแล้วก็มาที่ อันนั้นทำนั้นทำไมแม่ขึ้นเหรอลูก เออไม่งั้นก็เอาไว้นี่เลยลูก
ก๋วยเตี๋ยวร้านป้าหมูนะคะ ก็จะมีเลือกเส้นได้นะ หลายเส้นบะหมี่ต้มยำแบบโบราณนะอร่อยนะคะ
ถุงเดียวอันเนี้ย
ทานที่ร้านก็ได้นะคะ มีโต๊ะนั่งค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ เป็นวันหยุดด้วย แต่ว่าคนน้อยกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานคนเยอะกว่าค่ะ
เมื่อวานคนเยอะมาตั้งแต่เนี่ยวันนี้แหละพี่หยุด3 วันข้าราชการหยุด3 วัน
ใช่น้อยว่าเมื่อวานคนเยอะก็เลยไม่มา
อ๋อเหรอ วันอะไรอ่ะ พี่เขาผู้หญิงผู้ชายอะไรคะลูก
ว่าเสาร์อาทิตย์ว่าคนเยอะก็เลยมาวันนี้แบบว่าคนไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็ยังเต็มร้านเหมือนเดิมเลยค่ะ ร้านป้าหมูนะคะ
ไม่ต้องบอก ก็มียำสอง